ปูปะน่ะ
เฮ้ย
เนี่ยปูเอ้า
จริง
ฟังแล้ว
ตายยังอ่ะ
มันต้องใส่ถังเว้ย เนี่ย เห็นปะล่ะ ของแท้เว้ย
ของแท้
สิกัด อืม
ว่าเลยดู มันใหญ่ไหม
ตอนพวกนี้
ได้จักตัว
ตัวละ
เบิดแล้วมั้ง
ตัวเดียวแหละ
ดูดิน่ะ
นี่ตัวโคตรใหญ่เลยตัวเนี้ย
ปูอยู่ในรู โอ้ยหักแล้ว
เฮ้ย
อ้วน
โดนไอ้นี่มัน
โดนกล้ามมันแล้วน่ะ สู้ สู้
เฮ้ยเฮ้ย
กล้ามหัก
กล้ามหัก
นี่ขาหัก
หัก เนี่ยเป็นภาระกูอีกแล้ว ดีนะกล้ามมันหัก โอ้ตัวเบลอเลยว่ะ
ระวังหนีบนะอ๋อ
เนี่ย ปูนา ตัดโบเป็นนะคะ ให้มันโดนกองไฟด้วย ให้มันโดนไฟแบบมีไฟกับเนี่ย